มาแกะลาบูบูเวอร์สองกันค่ะ โอ้อะไรติด ซูม เราได้แค่สองตัวเท่านั้น ตัวแรก เราอยากได้สีเดิม คือน้องชี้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  โอ้ยตื่นเต้นเกิน หวังว่าจะได้น้องตัวเดิม โอ้ย อะไรอ่ะ แป๊บนึงนะ โอ้ตกใจคิดว่าได้ secret โอ้ตกใจหมดเลย <laughs> โอเค เราได้น้อง ฮิฮิ น้องชื่อฮิฮิ อีกกล่องหนึ่ง เฮ้ยอยากได้ตัวนั้นนะตัวเดิมสีสวยอ่ะ
โชว์ด้วยว่ามีกี่กล่องเอาไปโชว์ขึ้นสูง
เหลืออีกสามกล่อง จำจีมะเขือปอแปรเอาอันนี้ ชะตามันถูกกับวันนี้ ไม่รู้เอาอันนี้ดี อันนี้หนักกว่าอันนี้ <laughs>
แม่ให้แกะแค่สองกล่องนะ
ก็ถ้าสีแม่สวยกว่า ก็ขอแลกแล้วกันนะถ้าตัวของหนูที่ชอบ ยังเป็นน้องชิชิอยู่ต้องการน้องชิชิอยู่
ได้น้องชิชิเหรอ แต่จริงๆอะถ้าสมมติว่าซื้ออะกล่องหนึ่งอะได้แน่นอนทุกสีใช่ไหม มันมีกี่
อาจจะมีสีซ้ำ
มันมีกี่สี
โอ้ยได้ตัวซ้ำ <laughs> ขอแกะอีกตัวได้ไหม
ไหนซ้ำตรงไงอะ
เนี่ย
สีเหมือนกันเหรอกันตรงไหน
เสียงไม่เหมือนกัน <laughs> แม่ใจดีให้เปิดหนึ่งอันค่ะ แล้วถ้า แม่ไหนดี
ไม่รู้
แม่อยากได้ไหน
<laughs> อันไหนก็ได้
ยังไงก็เป็นของแม่อยู่ดี แกะให้แม่อันนึง สรุปได้สีซ้ำอะไรอย่างเงี้ย แม่ดูดูดูการ์ดในกล่องให้หน่อย ดูการ์ดในกล่องให้หน่อย ดูการ์ดในกล่องให้หน่อย ห้ามห้ามแกะออกมานะ ดูการ์ดในกล่องให้หน่อย อะไรอะ หัวเราะหัวเราะอย่างนี้
อันนี้สีอะไรนี้สีอะไร
ฮีฮีน้องฮีฮี
อันไหน
อันนี้
สีนี้ อ๋อโอเคนะไม่น่าซ้ำ
แม่ชี้แล้วอะ
โอ้ยซ้ำแน่นอนเลยเนี่ย
สามอะคนแกะอีกกล่อง มันซ้ำอะทุกคน
แกะให้มันดีๆหน่อยดิ
มันซ้ำ อันนี้คนละตัว
อืม
อันนี้คนละตัว อีกกล่อง อีกกล่องเลยไหม
อ่าอ่าโอเคโอเค
อีกกล่องทุกคนตอนนี้เราได้เป็นสีเทาสีม่วงซ้ำสองตัว
เบื่อลูกจริงๆเลย
ถ้าอีกตัวหนึ่งมาสีเทาอีก
เบื่อจริงๆ
ขอ ขอร้อง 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 ขอร้อง
secret คือสีอะไรลูก
ไม่รู้ค่ะ ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
secret มันมีในในกล่องด้วยไหม
มี นี่ไง secret มีตัวหนึ่ง
คือตัวอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าต้องสุ่มหนึ่งในเจ็ดสิบสองกล่อง
โอ้เหรอ
ถึงจะมีสิทธิ์ได้ โอเค อันนี้ก็ให้แม่ดูเหมือนเดิม ห้ามบอกนะ ห้ามพูด ห้ามอะไรเด็ดขาดเลยนะ ขอขอพูดว่าซ้ำหรือไม่ซ้ำขอซ้ำหรือไม่ซ้ำ
ขอพูดบอกว่าไม่ซ้ำ
โอเค เข้าวงการลาบูบูไม่กินเหม็นเนาะ ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละทุกคน ใช่เลย ตัวนี้น้องชื่อชิชิค่ะทุกคน ใช่ใช่ใช่ มันคือใช่
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่ ผลสรุปนะคะทุกคน เรา
อ่ะถืออย่างนี้เลยถือ
เราได้แป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs>
เราได้ลาบูบูทั้งหมดสี่ตัว มีสองตัวที่มีหนึ่งหนึ่งตัวที่สีซ้ำแล้วก็อีกหนึ่งตัว ซึ่งเราก็จะเอาอันนี้แน่นอนอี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 อันนี้ก็ของแม่เย้
โอเค
ดีใจมากๆเราไปต่อแถวมาเลยนะทุกคน มันค่อนข้างที่จะต้องไปซื้อหน้าเคาน์เตอร์บายจบการรีวิว